สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจาก GULF ควบรวม INTUCH ดีลใหญ่ที่เชื่อมโยงระหว่าง 5 บริษัททั้งในและต่างประเทศ บริษัท GULF Energy Development หรือ GULF นะคะ ได้มีการเปิดเผยข้อมูลผ่านตลาดหลักทรัพย์เมื่อคืนวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าทำการควบรวมระหว่างบริษัท INTUCH Holding จำกัดมหาชนหรือว่า INTUCH นะคะ ซึ่ง INTUCH เองนั้นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือว่าเจ้าของ AIS ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้ว GULF นะคะมีแผนทยอยเก็บ INTUCH มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2563 ซึ่งขณะนั้นค่ะเข้าลงทุนในครั้งแรกที่สัดส่วน 4.59% แล้วก็มีการเก็บหุ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยให้เหตุผลว่า INTUCH เป็นหุ้นที่ปันผลดี แน่นอนค่ะว่าการที่ GULF เข้าไปถือหุ้น INTUCH ก็จะได้รับปันผลในอัตราที่ค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะคะ GULF เองก็มีการเดินหน้าสะสมหุ้น INTUCH มาอย่างต่อเนื่อง จนในครั้งสุดท้ายก็คือเดือนเมษายนปี 2564 ครั้งนั้น GULF ถือหุ้น INTUCH ด้วยสัดส่วนที่มากถึง 18.93%ค่ะ และหลังจากนั้นก็มีการประกาศแผน Tender Offer หรือที่เรียกกันว่าการประกาศนะคะเพื่อจะซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นที่เหลือทั้งหมดนั่นเองค่ะ โดยกรณีนี้นะคะภายหลังจากการทำ Tender Offer เสร็จสิ้นแล้วทำให้ตัว GULF เองเข้าถือหุ้น INTUCH ได้ทั้งหมดอยู่ที่ 42.25%ค่ะ การเข้าถือหุ้น 42.25%ก็ทำให้ GULF เองนะคะขึ้นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ INTUCH และแน่นอนค่ะว่าฐานะที่ INTUCH เองถือหุ้น Advance อยู่ก็ทำให้ GULF เองเป็นเจ้าของ Advance ในทางอ้อมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้แล้ว GULF เองค่ะยังได้ซื้อหุ้นไทยคมจำกัดมหาชน เจ้าของดาวเทียมที่เรารู้จักกันนะคะ ด้วยสัดส่วนที่มากถึง 41.13%ค่ะ และในปีนี้นะคะ 2567 เอง GULF เองก็มีการประกาศแผนควบรวมกิจการกับ INTUCH ค่ะ ซึ่งทำให้เกิดเป็นนิติบุคคลใหม่นะคะ และเป็นบริษัทที่ควบรวมกันขึ้นมา โดยจะมีสถานะเป็นบริษัทมหาชน และต้องจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นบริษัทใหม่นะคะ เราเรียกกันว่า New Corporation ก่อนนะคะ โดยที่ New Corporation นี้นะคะ จะได้ไปทั้งทรัพย์สิน หนี้สิน สิทธิหน้าที่ และความรับผิดชอบของ GULF แล้วก็ INTUCH ทั้งหมดเลยด้วย คาดการณ์นะคะว่าธุรกรรมควบรวมนี้จะแล้วเสร็จในช่วงไตรมาส 2 ของปี 2568 ค่ะ โดยที่ New Corporation นี้นะคะมีทุนจดทะเบียนที่มากเกือบถึง 15,000 ล้านบาทค่ะ และเนื่องจากโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัทที่ GULF เข้าไปลงทุนนั้น ถือว่าเป็นโฮลดิ้งแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของอีกหลาย ๆ บริษัทนะคะ ก็ทำให้ดีลการควบรวมระหว่าง GULF และ INTUCH นั้นต้องเกี่ยวโยงมากไปถึงอีก 5 บริษัทด้วยกัน ทั้งในและต่างประเทศก็คือ GULF INTUCH Advance ไทยคม รวมไปถึงสิงเทลจากสิงคโปร์ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าภายหลังการควบรวมกิจการแล้วจะทำให้กลุ่มรัตนวดีหรือว่ากลุ่ม GULF นะคะอาจสูญเสียที่นั่ง 1 ตำแหน่งในบอร์ดบริหารของ New Corporation ให้กับกลุ่ม Singtel ก็ตาม แต่ก็จะได้รับโควต้าบอร์ดบริหารในบริษัท Advance เข้ามาแทน ซึ่งมีการคาดการณ์นะคะว่าสัดส่วนการถือหุ้นที่แท้จริงของ Singtel ใน Advance นั้น จะลดลงจากปัจจุบันอยู่ที่ 23.42 ลดลงไปสู่ 26.98% หลังดีลเสร็จสิ้นค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าภายหลังจากการควบรวมกิจการแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง และในมุมของการ synergy ธุรกิจร่วมกันระหว่าง GULF และ INTUCH นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ นักวิเคราะห์แห่งหนึ่งนะคะ มีการประเมินว่าในระยะยาวแล้วประโยชน์นั้นจะขึ้นอยู่กับการต่อยอดกิจการของ GULF ค่ะว่าจะนำ asset ที่ได้นั้นไปลงทุนหรือว่าไปขยายกิจการอะไรได้บ้าง แต่แน่นอนค่ะว่าจะเป็นบวกต่อ Advance ทันทีนะคะ เพราะว่าการที่ GULF เข้ามาถือ Advance โดยตรงเนี่ยก็จะทำให้เกิดการบริหารจัดการ Advance ได้โดยตรง ไม่ต้องผ่าน INTUCH เหมือนอย่างที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ GULF เองถือ INTUCH เนี่ยนะคะแล้วก็ INTUCH ถือ Advance นะคะเลยทำให้เป็นการถือหุ้นแบบทางอ้อมค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะกลายเป็นการถือหุ้นทางตรง แน่นอนนะคะว่าจะมีความคล่องตัวในการกำหนดนโยบายสำคัญสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราส่วนเงินปันผลต่อกำไร รวมไปถึงการขายสินทรัพย์เข้ากองทุนในอนาคต หรือว่าแผนธุรกิจอื่นๆ ก็จะทำได้ง่ายขึ้น ขณะที่ INTUCH เองนะคะก็จะมีโอกาสเติบโตในธุรกิจอื่น ๆ อย่างมีนัยสำคัญค่ะ เป็นไปในทิศทางเดียวกับอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งมองว่าเป็นประเด็นบวกกับ GULF แล้วก็ INTUCH ค่ะ เพราะว่าการปรับโครงสร้างใหม่นี้นะคะ จะทำให้ New Corporation ที่เกิดขึ้น มีความยืดหยุ่นในการบริหารมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของตัว Advance นะคะ ซึ่งเปลี่ยนมาเป็นการถือหุ้นโดยตรงนั้น ก็จะทำให้ Synergy ภายในกลุ่มเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะหลังจากปรับโครงสร้างแล้วนะคะ New Corporation จะถือหุ้นโดยผู้ถือหุ้นใหญ่ของ GULF เนี่ย 59.72%ค่ะ ขณะที่ Singtel เอง มีการลดสัดส่วนเหลือเพียง 9.08%นั่นก็ทำให้ Singtel นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Advance นะคะ เหลือสัดส่วนการถือหุ้นเพียงแค่ 9.08%และกลายเป็นคนกลุ่มน้อย ซึ่งมีสิทธิ์ในการออกเสียงเนี่ยก็จะลดลงไปเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการมองไปจนถึงการขยายเครือข่ายการให้บริการของ AIS ที่จะกว้างมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่ GULF เองจะใช้ Advance ค่ะในการลงทุนด้านโทรคมนาคม หรือขยายลงทุนไปในระดับภูมิภาคมากขึ้นค่ะ ซึ่งดีลนี้นะคะได้รับความเห็นชอบจาก Singtel แสดงให้เห็นถึงความเป็นพันธมิตรร่วมกัน และจะทำให้เกิดข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างนะคะ อย่างเช่นการที่ Advance เองนะคะจะได้รับประโยชน์จากการขยายกิจการไปในภูมิภาคมากขึ้น เพราะว่าอดีตนะคะ Singtel มีการลงทุนโทรคมนาคมในภูมิภาคเช่นลาวเมียนมาก็ทำให้ Advance เองนะคะจะสามารถขยับเข้าไปลงทุนได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัว Singtel เองก็อาจจะกีดกันเอาไว้นะคะบทสรุปของดีลควบรวมนี้นะคะทำให้เห็นนะคะว่า GULF เองจะสามารถลดความซ้ำซ้อนของโครงสร้างการถือหุ้น รวมไปถึงการต่อยอดการเติบโตในอนาคต และก็ในระดับภูมิภาค ทั้งธุรกิจพลังงาน โครงสร้างพื้นฐาน และก็ธุรกิจดิจิทัลค่ะ และนอกจากนี้เองนะคะการที่ GULF เข้าไปมีอำนาจควบคุมใน Advance และไทยคม ก็ทำให้ GULF เองขยายธุรกิจไปสู่โทรคมนาคมได้ค่อนข้างดี จากเดิมที่ตัวเองนั้น เป็นเพียงบริษัทพลังงานทดแทน ตอนนี้ก็จะมีธุรกิจที่มากขึ้นค่ะ เป็นที่น่าจับตามองต่อนะคะว่ากลุ่ม GULF เองจะนำพาธุรกิจไปในมุมไหน ซึ่งเราจะต้องจับตากันหลังจากดีลนี้สำเร็จในช่วงของไตรมาส 2 ของปี 2568 ค่ะ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็คลิปต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ